เปิดแล้วเหรอกูจะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม ครับผม
เอาละ
สวัสดีนะครับ
เข้ามาขอแชร์ก่อนนะครับ
ไปกัน
คล้ายๆกันนี่เอกลักษณ์ของวอตันตัวรุ่นนี้มันจะตัดตรงเนี้ยแต่มีตัวตัดหลายตัวนะ
ครับมีตัวตัด
เนี่ยตัวตัดตรงนี้ปุ๊บเนี่ยอันนี้พลิกดูปุ๊บเนี่ยอันนี้เป็นวอตันเห็นไหม
ครับใช่
เนี่ยนะวอแหวนจะตันแต่เพื่อนๆพอได้รุ่นนี้มาเพื่อนๆต้องดูนะ
ครับ
ดูให้ดีว่าตรงเนี้ย เนี่ยมันตัดหรือเปล่า
ครับ
เนี่ยมันตัดหูหรือเปล่า
ครับ
ถ้าตัดหูมันจะมีรอยแต่งตะไบ
อ๋อ อ่าอ่าใช่
มันจะเป็นปี06
ที่อ่า
อ่า
06มันจะมีห่วง
ครับ
อ่า
แต่อย่างเงี้ยพอพลิกมาปุ๊บเนี่ยมันมีแง่ง
ใช่
นะครับเดี๋ยวซูมให้ดู
วอตัน
วอตันนี่วอตันดูนี้
วอหัวตัน
วอหัวตันเนี่ย
ครับ
อย่างรอบ
วอตันเนี่ยหัวมันจะตันเนี่ย
ครับผม
หัววอแหวนมันก็จะไม่มีรูอ่ะ
ใช่ก็จะเป็นจุดลงไปเลยนะครับ
อ่า
อันนี้วอจุด
ครับ
ครับ
พอจุดก็จะเหลือว่าครับ
วอจุดมันจะเป็นอย่างนี้ วอจุด
ครับผม
อันนี้เห็นไหมวอจุด นี่อันนี้วอจุด
ครับ
วอจุดหัวมันจะเป็นจุดเนี่ย
ครับ
ครับ พอจุดก็
เห็นไหมที่เคยบอกรอยปั๊มกระแทก
ครับด้านข้าง
ผม
จากการปั๊ม
แล้วก็ช่วงนี้เห็นไหม เส้นที่วิ่งวิ่งเนี่ย
ครับ เป็นเส้นเส้นกลมๆครับผม ครับ
ตามใน
ร่องบัว
ร่องบัว
ครับใต้
บนฝ่ามือ
ครับผม
ใต้ฝ่ามือก็จะมีเส้นเสี้ยน
ครับ
ตัวตัดเนี่ยเพื่อนๆจำให้ดีนี่ตัวตัดตัวนี้เนี่ย ตัวตัดอันนี้เป็นตัวตัดของวอมันมีหลายตัวนะ
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นอ่ะเพื่อนๆได้มาก็เทียบนิดนึงเนี่ย
ครับ
แต่อย่างเงี้ยจบเลยง่ายเนี่ยมันจะตัดมาเนี่ยเห็นไหมครับนี่
ใช่ อ่า จะเห็นเป็นร่อง
เป็นร่อง
ครับผม
อันนี้ง่าย
ครับ
นะครับอีกด้านหนึ่ง เป็นพระที่จะแพงเรื่อยๆเพราะอะไรรู้ป่ะ
ครับ
ดูง่ายเข้าใจง่าย
อืม
คือจริงๆอะแพงไปแล้วแต่ด้วยสภาวะเศรษฐกิจ
ครับผม
ครับผมก็ตามสภาวะ
ใช่
ใช่
ในด้านหัวเนี่ยบางองค์มันจะ มีร่องเดือยอย่างเงี้ยอยู่
ครับ
เนี่ย นะครับ
ครับ
แต่ต้องดูด้วยนะ
ครับ
แล้วก็ด้านก้นนะครับเป็นรอยตะไบ
ครับ
นี่รอยตะไบ
ครับ
แต่ตรงเนี้ยเนี่ยที่เราเห็นนะบางองค์ก็มีบางองค์ก็ไม่มีอ่ะเพราะพระเขาหนาเวลาเขาปั๊มเนี่ยพี่
ติด
เวลาเขาปั๊มปั้ง เนี่ยมันติด
อ่าอ่า
ครับ
เสร็จปุ๊บเขาก็ใช้
อ่า
เหล็กปึ้งงัด ขึ้นมาเหล็กปึ้งงัดขึ้นมาเพราะว่ามันจะต้องงัดออกจากบล็อกเวลาปั๊มใช้แรงกระแทกสูงไง
ครับ
ครับ
ครับผม
แล้วมันติดตรงบล็อกบางองค์ไม่ติดเนี่ยเขาก็ดีดออกได้เลย
อ่า
อืม
อ่าครับ
บางองค์ไม่มีเนี่ยไม่ได้ว่าเก๊นะ เนี่ยอย่างเงี้ยไม่มี
ใช่ครับใช่
หรือมีแล้วเขาก็แต่งออกแต่งทิ้งไป
ใช่ก็อาจจะแต่งสบายเก็บ
บาง